ใส่เสาน่ะ โอ้เขาตดให้ดมซะนอไปหมุนดากเขาน่ะ
เอา
เอาอาปากใส่นมเขาอีหลีสวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะเป็นเสื้อของหมูดาวค่ะ มีหลายแบบหลายลายนะคะ ตามใจ FC เลยค่ะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ พายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 0801736 082 มีทั้งเสื้อขาวเปล่าและก็แขนน้ำเงินนะคะสนใจทักเข้ามาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องดาวเคียงเดือน Family นะคะ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่องพี่เดือนนะครับสวัสดีครับครับเดือน ดี
วันนี้
เดือน
โอ้น้องเพิ่นลุ่มพี่แหม่ <laughs> สองลุ่มหนึ่งค่ะสองลุ่มหนึ่ง
เสียงอะไรมาจากไหน
<laughs> วันนี้เราเอาพี่เดือนมาจากออกกำลังกายนะคะมาเจอพี่ปีใหม่กับน้องดาวเล่นกัน
ดูแล้วแม่ ดูดาว
เลยเอาพี่เดือนมาเล่นด้วยนะคะวันนี้
มันใจพอดีตั้งเจ้า ยกไฟอ่ะ
<laughs>
เนี่ยพอเสียน
อย่า สองลุ่มหนึ่งอย่าข่มขืนพี่เดือนนะ
มักเด จะกินดาวอยู่ตั้งเทิงเนาะ
โอ้ย
ดมไปดมมาดึงขาพอเล่นจักหน่อยนะ
เอา อย่าลอดท้องเยอะเลยอย่าพักกันลอดท้องนั่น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 
มึงเป็นลุ่มหลอดทองพี่เดือนทั้งสองตัวทั้งสองคน
ฮะ นี่ไปรีบตัวจะลอดท้องเลยจ้า
เดือนดาวอย่าไปหลอดทองพี่
เอาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันในที่เล่นน้ำมึงเล่นมึง
ผมยังวัน
เดี๋
ปัน
ยวพี่เดือนจะชวนพี่ปีใหม่ไปเล่นที่อื่นหมูดาวอดนะหมูดาวเล่นคนเดียว
อยู่ต่อได้ตีทีได้ครับผมครับผม
คุณพ่อชายเลิฟมาชวนพ่อดังดาวไปตัดอ้อยนะคะ
ตีทีได้ทั้งหมดเนี่ย ไปปรึกษาหมอมา2 วันแล้ว
ดูค่ะอ้อนมีลูกอ้อนหมูดาว
เนี่ยครับมันยายแน่ ดูครับแน่
ก้าวร้าวเนาะหมูดาวนี่ หัวพี่เดือนนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลไอ้ลูกพ่อ อิจฉาพ่อมั้งเห็นพ่อขี่พี่เดือน เฮ้ยเฮ้ยอย่านักเลงนะเว้ย อย่าไปทำพี่นะเว้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอย่ามาดันพี่ว่ะ พี่ยืนเล่นด้วยดู ไหน แม่แก้มอ่ะ ว่าตุ้มขี่ทุกวัน
โอ้ สร้างไหม
ฮะโอ้สร้างมาแล้ว สร้างไปอุ้ย แม่มึง
ดาวลอดท้องพี่วีเนาะ
ตอดกลาง
ฮะ โอ้แค่นั้นไปเล่นน้ำมันนำแล้วลงเล่นน้ำ น้ำสกปรกน้องกันเป็นตุ่มเลยชัวสร้างไปสร้างไปสร้างสบางมันที่กัน ฮะ แน่ก็ดีตัวแค่น้ำจน สร้างไปสร้างคุณหนูเนาะ
อย่าไปลอดท้องพี่เด้อ
เอาประกันมาคุ้มรอดจะได้
น้องดาวน้องดาวทำอะไร
น้องดาวจะกินนมพี่
ฮะ น้องดาวกินนมพี่เดือนไม่ได้นะครับพี่เดือนไม่มีนมนะครับ ดูสีน้องดาวทำไมต่างเพื่อนเขาจังเลย สีน้องเดือนเอ้ยสีน้องดาวนี้หมุนออกลอก
แม่ต้องขอขอบคุณ FC ทั้งวันนี้ FC มาเยี่ยมหมูดาวในวันนี้ เยี่ยมทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงานเลย ขอบคุณมากนะครับที่มาแวะเยี่ยม
ก็ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่แวะมาเยี่ยมเยียนหมูดาวนะคะทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะ
ไปปีใหม่อย่าไปลักกล้วยพอเด้อดันไว้ให้
ช่วงนี้เขาก็เปิด
FC เด้อดันนั่นปีใหม่
ให้ท่องเที่ยวแล้วนะคะก็ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมเยียนโครงการคชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางหรือโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์เราได้นะคะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่เอาพี่เดือนมาเล่นกับทีมงานสามสลึง
อ้าว อันนี้มันสามสลึงไหมนี่
สามตัวป่วน
สามตัวป่วนหรือเปล่า
ใช่ เอา
ดูพี่กับน้องเขาทักทาย พี่ปีใหม่ไม่ชอบพี่เดือนเหรอครับฮะ ไม่ชอบพี่เดือนเหรอ ไม่ยอมเล่นกับพี่เดือนเลยเล่นแต่กับน้องดาว
อย่าหลอดทองทีเด้อ เฮ้ยแม่
ดาว
ไปกินนมพี่แม่ อันนี้ติดโซ่เฉยๆนะนี่ แม่ดูอะแม่
เฮ้ยเบียดน้องใส่เสาน่ะ โอ้เขาตดให้ดมซะนอกไปหมุนดากเขาน่ะ
เอา
เอาอาปากใส่นมเขาอีหลี
เอ้ยผู้ชายกับผู้ชายไม่คิดอะไรกับพี่อะ เอาพี่พอมันโถมันถึงมันพี่
หมุนดิล่ะลูกหมุนดิล่ะ
มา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 
หนูต้องหมุนออกโซ่มันตึง
มามามาดาว มาให้พี่เลยไปครับ
พี่ปีใหม่ไปไหนมานี่
เอา ได้ยินข่าว FC ไปคอมเมนต์ในคลิปนะว่ายอด sub ของปีใหม่ยังไม่ขึ้นเลยครับแต่ว่า มีคนเข้าไปติดตามให้อีกแล้ว ต้องขอขอบคุณแทนครอบครัวแม่ปีใหม่ด้วยนะครับ ที่เข้าไปกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ช่องปีใหม่
เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะคะกดยอดไลค์ยอดแชร์เยอะๆน้องจะได้มีค่าขนม เยอะๆค่ะ
เอาเดี๋ยว
อย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา The Gang ด้วยนะคะ
เนี่ยดูเลย
ทุกๆเชือกดูโอ
ถามมาว่าชวนพี่เดือนไปเที่ยวอย่างเดียวเลยเฮ้ยไปแอบพี่ขโมยเลยเว้ย
้ ไปไหนพี่ปีใหม่ นี่มาอยู่กับน้องดาวนี่ลูก
มาลูกมา ดูอ่ะดูพี่ดาวอ่ะดูน้องดาวอ่ะ เอา ทำพี่น้ำน้องเว้ย คิดอะไรกับน้องไม่ดีนะเว้ย มาอยู่เล่นด้วยกันลูก
ลูกชายบ้านนี่เป็นอย่างจังมีแต่คนบิกาจูหน่อยแต่เบิ้งพี่เดือน10 ปีแล้ว มันจะเป็นพ่อพันธุ์กับเขาได้ไหมนี่ฮะ ทำไมมีแต่ไอ้บิกาจูเล็กๆเลยพี่ปีใหม่ไม่สนใจเลยพี่ปีใหม่หมางเมิน ขนาดพี่เดือนโตแล้วพี่ปีใหม่ยังหมางเมินเลยนี่
ดูจะพยายามให้น้องรอดกินได้พี่เดือน
มันรอดบ่ได้ดอกลูก
พูดเสียงผมบุญห้องแล้วอยากมาเล่นเลย
อุ้มบุญอยากมาเล่นกับเพื่อนแล้วค่ะนะร้องเลย เอาขาพี่เดือนไปติดอีหยังมาดำๆนะ
เป็นกินหยามันยังไปกิน
อ๋อ อุ้ยเบียดน้องใส่เสา
มันจอยอ่ะสิ
บ่แม่นกี่แตกกี่โปจ้อยละตีบ่แม่นกี่โปแตกละตีไหนสำรวจสิพุงแตกหรือเปล่า เดี๋ยว FC ใจหายนะเนี่ยพุงแตกนี่ อ้าวไม่ใช่พุงแตกค่ะวงแตก
กิน แม่กิน FC แม่ FC ว่ากินจนขี้แตกขี้แตก
กินจนขี้แตกขี้แตน กินโพดกินโพ ไม่มีของกินก็โวยวาย
โอ้คือพ้นปีเดือนเนาะบ้านนี้เนาะ
โอ้ยพากันลุ่มหลอดทองพี่เดือน รอดไม่ได้นะครับ2 รุม 1ครับ ดาวมันลอดท้องไม่ได้ เออน่ะพี่นี้ที่จากแล้วเออน่ะ พี่ปีใหม่ชนพี่เดือนอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
<laughs> หวงน้องดาวแล้วค่ะพี่ปีใหม่ไม่ยอมให้พี่เดือนเล่นด้วย
เอา เฮ้ย เฮ้ย เยอะ ไปวนกันครับเลย
เดี๋ยวเราจะเอาคลิปต่อไปเราจะเอา พี่ปีใหม่กับน้องดาวไปเล่นกองทรายดีกว่า เดินเหนื่อยแล้วก็กิน กินแล้วก็เล่น มุนปุยกันอยู่ปะนี่
พี่ก็ไม่อยากไปเลย
พี่ก็ติดน้องเหมือนกันไม่อยากจะเดินไปไหนเนี่ยอยากอยู่ใกล้ๆน้อง
ไปแล้วปีใหม่ไปแล้วจะไปบ้านแล้ว
สิไปใส่ลูกอย่าเฝ้าไปสิพาเล่นกองทรายอยู่
ไปไหน
น้อยใจอะไรน้อยใจอะไร
โอ้
น้อยใจหนุ่มๆเหรอ
น้อยใจพี่เดือนพี่เดือนไม่เล่นด้วย น้องดาวให้พี่ปีเล่นด้วยลูกอย่าไปชนพี่เขาโอ้โหย อ้าวเขาหนีหนูหมดแล้ว หนูอยู่คนเดียวแล้ว งั้นพี่เดือนเราคันค่ะ อย่าชนพี่ปีใหม่นะลูกให้พี่ปีใหม่เล่นด้วยดูแม่แป้งค่ะยืนโยกอ้วนขึ้นมากเลยค่ะแม่แป้งหลังจากที่หมูดาวไม่ได้กินนม อ้วนขึ้นเยอะเลยค่ะนี่ ดันแต่พี่เนาะมึง ดาวให้พี่เล่นด้วย เดี๋ยวพี่ก็ไม่ให้เล่นด้วยพี่ไม่มาเล่นด้วยไม่มีเพื่อนเล่นนะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราช่อง ช้างพลายดาวมงคลช่องดาวเคียงเดือน Family และอีกช่องน้อยๆนะคะช่องพังปีใหม่อย่าลืมกดไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะ
เอาต้องเดือนว่าไงพี่เดือนขอบคุณเขาเร็ว
อย่าลืมนะคะช่องดาวเคียงเดือน Family ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เดือนขอบคุณครับ
อ้าวบังพี่เดือนหมดเลย ลูก
ครับ
มองไม่เห็นพี่เดือนเลย
สวัสดีครับ
หมูดาวก็หวัดดี